รวยทำตามผมนะทานอาหารมื้อเดียวทำ fasting น้ำดื่มอาทิตย์ละวัน2วันติดนอนให้ได้9 ถึง 12 ชั่วโมง บางคนบอกเดี๋ยวต้องตื่นไปทำงานก็นอนเร็วขึ้นหน่อยสิ นอนไปเถอะ <laughs> ชีวิตนี้จะนอนน้อยลงน้อยลงก็เพราะเราอะมัวแต่มุ่งอยากจะหาเงินหางาน คิดมาก แล้วก็มีลมหายใจโพเพทัส แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเกิดปัญญาเช่นวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ที่สร้างมูลค่าเงินและผมอยากจะบอกต่อ ก็เพราะว่ามาจากลมหายใจโพเพทัสแล้วมาบอกผม อยู่ดีๆวันหนึ่ง มีสิ่งมาบอกผมจักรวาลมาบอกผมว่า เฮ้ย เราสามารถเพิ่มเงินให้มีมูลค่าเพิ่มโดยที่ไม่ต้องไป อยากจะถูกหวย อยากจะเอาเงินไปซื้อพันธบัตรหรือบอนด์หรือว่าไปซื้อ ตราสารหนี้หรือหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนได้รับบางปันผลที่แท้จริง หรือว่าจะเอาเงินฝาก เพื่อประกันสุขภาพประกันชีวิตแล้วอีก5ปี7ปีถึงจะถอนได้หรือ15ปีข้างหน้า20ปี ไม่ต้องรอ วันนี้เงินของเรามีค่าทันที แค่หยุด กินเหลือมื้อเดียวเราจะมีเงินเหลือเก็บขั้นต่ำ 72,000 บาทต่อเดือนต่อปี เราเงินนี้แหละไปแลกเงิน แล้วเราก็ทำกำไรปีหนึ่ง10 บาท ปีที่2เท่าไหร่20 บาท ปีที่3 30 บาท เรามีหมื่นเหรียญ10 บาทเราได้100,000 บาท ปีต่อไปเราได้อีก100,000 บาท เป็น2ปีเท่าไหร่ 200,000 รวยแน่แต่ที่ผมบอกไงว่า มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารวยได้ต้องวิถีชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของเงิน แต่ สิ่งที่มันทำให้ผมเกิดปัญญามากกว่านั้นคือเวลาเกิดใหม่ เขาเรียกว่าเวลาจุติเกิดผมจะเป็นคนเกิดใหม่แล้ววันนี้ทุกวันนี้ผมบอกทุกคนว่าผมเกิดวันที่11เดือน11เวลาจุติเกิดผมคือ ใครลองตอบสิ ผมเกิด กี่โมง เวลาจุติเกิดของผมเนี่ยลองดู และอย่าลืมนะผมไม่กินบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนันไม่เสพกระท่อมไม่เสพกัญชา ไม่เสพ สูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีอะไรนะครับไม่เที่ยวกลางคืนด้วย <laughs> ไม่เสพยาเสพติดด้วย มีคนตอบ ลูกนรินทร์บอก11 11อะไรอ่านไม่ทัน ป้องแยมอองตอง เวลาเกิดผมเห็นไหมทุกคนตอบได้เลยป้องแยมอองตองสิงคำทุกคนตอบได้กบลูกกบ ยางซู สลียาบอกสวัสดีค่ะวันนี้ทันไลฟ์กำลังจะเลิกแล้วเนี่ยยิปซีบอก11 11ลูกชบาบอก11 11กนกวัน11วิลาวันบอก11 11เห็นไหม พี่กุญชรบอก11 11มานีเห็นไหม ทุกคนก็มีเวลาจุติเกิดของตัวเอง มาร่วมกันเกิดใหม่ในร่างเดิมและรวยไปกับผม แต่การได้เวลาจุติเกิดแล้วต้องไปกระตุ้นมันด้วยลมหายใจโพเพทัสนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรวยแบบผมเนาะ ถ้าอยากได้เลขเวลาจุติเกิด ติดต่อมาได้ที่ LINE @โพเพทัส2021ธัญพัฒน์อะไรอ่ะ ผมเกิดเวลาอะไรนะสุนทรีบอกว่า 11 11โอเคพี่กุลบอก 11 11มีคนเขียนผิดอยู่คนหนึ่ง947ธัญพัฒน์เนาะที่สำคัญมีค่าครูนะห้ามกู้ห้ามยืมห้ามขอห้ามลำบากใจนะถ้าอยากจะรวย บอกความรวยแล้วนะ1ปัญญามาได้พอลมหายใจโพเพทัส แล้วลมหายใจโพเพทัสทำให้เราไม่ป่วยด้วย รักษาโรคได้ด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะทั้งหมดที่พูดไปหมดโปรดใช้วิจารณญาณ2มาใช้วิถีความรวยทานอาหารมื้อเดียวนอน 9-12 ชั่วโมงทำ fasting น้ำดื่มแล้วก็มีลมหายใจโพเพทัสเกิดปัญญาจากลมหายใจโพเพทัส 3เอาเงินไปบริหารให้เพิ่มมูลค่าไปแลกเงินธัญพัฒน์ตอบถูกละบอก11 11ไปแลกเงินแต่ถ้าอยากจะเรียนกับผมเพื่อรู้ความลับนี้ยินดีสอนแต่มีค่าครู ติดต่อมาได้เลยที่ Line @popatas 2021เนี่ยทุกคนรู้เวลาจุติเกิดผมหมดเลย11 11เวลาของลูกพี่กุญชรคือ18 10เห็นไหมอยากมีเวลาจุติเกิดติดต่อมาแล้วก็ใช้ลมหายใจไปกระตุ้นเวลานั้นแล้วเดี๋ยวชีวิตจะได้รวยรวยจริงๆยอมรับ บางคนอยากจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกเที่ยวเลิกเล่นการพนันแต่พอได้ฝึกลมหายใจโพเพทัสหรือมีเวลาจุติเกิดเลิกทันทีเรามาพิสูจน์กันไหมถ้าคุณผู้ชมเชื่อลองดูมาพิสูจน์ลูกนลินบอกของลูกคือ18 18ค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะรักทุกคนนะครับเวลาจุติเกิดผมคุณผู้ชมมีหรือยังต้องมีนะถ้าอยากจะรวยไม่มีใครบนโลกใบนี้รู้เรื่องเวลาจุติเกิดนักยังมีคนส่วนน้อยคนที่ติดตามผมมีไม่ถึง 1% รู้ไหมครับเท่าไหร่ 0.014 น้อยมากเลยทั้งโลก <laughs> อ่ะอยากได้เวลาจุติเกิดติดต่อมามีค่าครูแต่ห้ามกู้ห้ามยืมห้ามขอห้ามลำบากใจไลน์ที่ติดต่อคือ @popatas 2021ภาษาอังกฤษนะ POPATAS 2021ต้องมีคำว่า at อยู่ข้างหน้าบ๊ายบายครับรักทุกคนนะบ๊ายบายครับ